พอเล่นมานานๆเข้านะครับไอตัว stage ที่เป็น 33-60 ที่วนกลับมาที่บอสนะครับ ตัวที่เป็นป้อมปืนตัวนี้นะ เจ้าคาสนา Mark II ก็เริ่มจัดการง่ายแล้วก็จะมีแค่2 skill ที่ต้องระวังนะครับคือ skill A1 โจมตีแถวหลังสุดนะครับ แล้วก็สร้าง damage รุนแรงมาก ก็จะตีทุก 30 วินาที แล้วก็ตีในครั้งแรกนะครับ จะต้องทน damage ให้ได้สำหรับตัวแถวหลัง แล้วก็ skill A2 นะครับจะยิงแถวหน้าแรงมากๆทุก 33 วิ ตัวนี้ก็คือแทงต้องต้าน damage สูงมากๆเช่นกันนะครับ กับ passive เมื่อโดนโจมตีไปเรื่อยนะครับ จะ heal ตัวเองได้ แล้วก็ต้านทาน CC ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ วิธีการในการจัดการนะครับก็คือจะต้องต้าน damage hit แรกให้ได้ใช่ไหมที่แนะนำก็จะเป็นเจ้าเลฮัวแล้วก็เจ้าชาเล่นะครับ ตัว damage หลักก็จะเป็นราเชลแล้วก็เอลนะครับ ตัวต้าน damage ด้านหน้านะครับที่เอาไว้ต้านท่า2เนี่ยก็คือจะต้องใช้เป็นเรนาเท่านั้นนะซึ่งมีความสามารถในการต้านทาน damage นะครับจาก stack กุหลาบเถาวัลย์เนี่ยก็คือสูงสุด 2.9% คูณ 30 stack นะครับที่เลเวล4นะต้องอัพให้สุดเลยนะครับ ก็จะต้าน damage นะครับได้สูงสุดถึงประมาณเกือบ 90%นะครับ สามารถต้านทาน skill A2 ได้ ส่วน skill A1 นะครับที่ยิงแถวหลังอ่ะก็คือคุณจะต้องใช้เจ้าเลฮัวนะครับในการเพิ่มพวก defense นะครับแล้วก็เกราะต่างๆนะ โดยชาเล่นะครับก็จะมาเพิ่ม stack bookmark เหมือนเดิมนะ เพิ่ม attack ให้กับแถวกลาง ใช้กลยุทธ์แถวกลางเป็น attack กับ critical แล้วก็ attack speed ระดับความอ่อนแอเลเวล3นะครับ แล้วก็เจ้าตัววิธีการยืนมี 2 แบบนะครับ คือถ้าเกิดเลฮัวคุณระดับสูงหน่อยแบบผมเนี่ย ก็ประมาณ LR 1นะครับ มันจะทน damage ได้ ก็สามารถยืนในแถวหลังได้เลยนะครับ แล้วชาเล่มา buff แถวกลาง ด้วย ultimate นะครับ Awake มันจะแจก bookmark ได้ดีกว่านะ เพราะว่าตัว damage 2ตัวอยู่ในแถวเดียวกัน ultimate เอลบอสซัมลาเชล Awake นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเจ้าชาเล่ยืนในแถวเดียวกันนะครับกับแถวกลางก็จะเป็น Awake นะ bookmark แล้วก็มาตาของเลฮัวบอสซัมกับอีเลน่ากลางโล่นะครับบอสซัมซึ่งหลักๆเลยนะครับที่ทำให้เจ้าเลฮัวยืนได้อะนอกจากตัวที่เป็นระดับเลเวลระดับตัวละครแล้วนะก็จะเป็นเรื่องของเหรียญตา HP นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นอัตราการเพิ่ม EP เช่นเดียวกับชาเล่นะครับก็จะเป็น HP อัตราการเพิ่ม EP แล้วก็ในส่วนของอัลแตนะครับแถวที่4เนี่ยสามารถใส่เป็น attack speed เพิ่มเติมได้เอลนะครับปัจจุบันผมใช้เป็น damage ultimate ทั้งชุดนะ เพราะว่าตามที่เคยบอกไปว่าตัวเนี้ย damage นะครับจะแรงที่ ultimate เป็นหลัก จะติด cri หรือไม่ก็ตามนะครับ ก็ใช้ ultimate ดีกว่า แล้วก็มี EP นะครับห้อยท้ายกับที่เหลือก็จะเป็น Attack ลาเชลนะครับจะเป็นตัวที่เน้นเรื่องของ Critical ก็จะเป็น Critical Damage เป็นหลักนะครับรองลงมาก็จะเป็น Damage Ultimate แล้วก็ในส่วนของ EP นะครับถ้าได้ 2 ช่องก็ดี ที่เหลือก็จะเป็น Attack อิเลน่ากลางโล่ด้วย Defense นะครับแล้วก็ EP รูปแบบแรกนะครับก็คือเลฮัวอยู่ข้างหลังนะครับรับ damage เนี่ยถ้าเกิดยืนไหว รูปแบบนี้นะครับชาเล่ยืนแถวกลางอาจจะ buff bookmark ได้ damage สูงกว่า ถ้าเกิดได้โล่ของเจ้า อันนี้คือกรณียืนไม่ไหวนะครับ แต่ว่าจะมีบางจังหวะที่ยืนได้ ใช้จังหวะแบบนี้นะครับจะยืนไหว แต่ว่าแบบนี้จะรูปแบบนี้จะค่อนข้างเสี่ยง ถึงจะได้ damage ค่อนข้างสูงนะครับจากการได้ชาเล่ buff bookmark ก็ตาม อีกรูปแบบที่เสี่ยงน้อยกว่านะครับก็คือเอาเจ้าชาเล่มาไว้ข้างหลังนะครับรับ damage แทนซึ่งมีโอกาสตายได้เลย แต่ว่าเนื่องจากว่าเจ้าเลฮัวนะครับมีชุบชีวิตได้1ครั้ง โดยในครั้งแรกนะครับที่บอสยิงทันทีเนี่ยก็คือตายทันทีนะครับไม่สามารถกางอมตะได้ทันนะครับก็คือให้ตายแล้วก็ชุบชีวิตขึ้นมาก่อนหลังจากนั้นนะครับใน phase ต่อๆไปทุก 30 วิก็ให้ใช้อมตะของเลฮัวในการป้องกันแทน รูปแบบนี้นะครับตัวที่เป็น ultimate ก็จะเปลี่ยนไปชาเล่นะครับไม่ได้อยู่แถวเดียวกันกับแถวกลาง ใช้ Blossom นะครับกาง bookmark นะครับแบบ random ที่เหลือเหมือนเดิมนะครับ รูปแบบนี้ก็คือตัวแถวหลังนะครับชาเล่ตายชัวร์แต่ว่าชุบชีวิตขึ้นมานะ หลังจากนั้นนะครับก็คือเจ้าเลฮัวนะครับปิด auto จะใช้อมตะนะครับในการกันท่าหนึ่งเพียงท่าเดียวนะ ส่วนอย่างที่บอกคืออีเลน่านะครับสามารถทนท่า2ได้ พอท่าหนึ่งกำลังจะมานะครับ เตรียมตัวกลางอมตะ ถ้าทนได้เกิน2 phase ขึ้นไปนะครับ ที่เหลือก็ตายไปบ้างก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าสามารถเก็บตกได้แล้ว ก็คือที่เหลือขึ้นอยู่กับ damage ของเอลกับราเชลนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าชาเล่นะ ในการลด defense บอสนะครับ ไม่งั้นก็คือจะปิดไม่ลงนะครับ บอสค่อนข้างหนาพอสมควรนะ รูปแบบนี้อย่างที่บอกนะครับว่ามันค่อนข้างจะเสี่ยงกว่า เสี่ยงน้อยกว่า ให้ชาเล่ยืนหลังนะครับ คือตายไปได้เลยแล้วก็ชุบชีวิตขึ้นมา แต่ว่า damage ที่ได้ก็จะช้าหน่อยนะ แต่ก็ผ่านไปได้นะครับสำหรับด่าน 33-60 แล้วก็บอสต่อไปตัวต่อไปนะครับ บอสลิงกัง กาเลียสสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ